ดีครับ ผม MR.KILLGAMER หายกันไปคนนานเลยนะ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม อะไรก็ไม่รู้เนี่ย มา เป็นเกมคล้ายๆผสมพันธุ์สัตว์นะ ผึ้งกับหมาป่า มาเล่นกันแก้เครียดนะ เอาตัวเหี้ยอะไรเนี่ย เท่วะ ตรงไหนวะ อีกที งูกับปลาปักเป้านะกำตัวอะไรไม่รู้เนี่ย again เลือก อืม มันสามารถไปแค่ไปเล่นในนี้ได้ ในอะไรวะ เขาเรียกอะไร มันเป็นแบบ ไว้ไปสู้กันได้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวหาตัวนี้ ซานต้า ค้างคาว อย่างเท่ ตรงไหนวะ ไม่เอาดีกว่า เลือก เอาตัวอะไรดี แรดดีกว่านี้ไหมแรดอยู่ไหนวะแรดอยู่ไหนแรดแรดแรดนี่แรดอืมตัวนี้แหละไม่เท่ว่ะเอาเนี่ยแมมมอสแปรแมมมอสแบร์เว้ยเอาแมมมอสแบร์ดีกว่าช้างไหนช้างอยู่ไหนแบร์แมมมอสอ่ะเอาตัวนี้แหละเท่แล้วอันนั้นแหละกด escape นะ นี่ก็สู้ได้เก็บเวลอะไรเรื่อยเปื่อยนะจะตายแล้วมาดีกว่า เมื่อกี้ตายไปแล้ว ต่อไปตัวนี้ดีกว่าปลาปักเป้ากับค้างคาว เท่วะเหมือนค้างคาวแบบ ข้างเลยฮะไม่เอาไม่เอา ไม่สวย ได้เท่ๆได้เท่ๆ นี่ ผึ้งกับ ผึ้งกับ กลายเป็นผึ้งไงผึ้งผึ้งทีเล็ก โคตรอุบาทอ่ะ มันเสียบุคลิกแน่ ทีเล็กมันต้องแข็งแกร่ง มันกลายเป็นอย่างนี้ไม่ได้หรอก ช้างเหรอ ไม่เอา นี่จะต่อเท่ดีกว่า คล้ายๆนี่เลยอะไรวะ ตัวที่วิ่งเร็วๆชื่ออะไรวะ จำไม่ได้แล้วเนี่ยมันโคตรเหมือน แต่ไม่เอาไม่ชอบ อืม สไปเดอร์ กับลิง คนนี้ก็ มนุษย์มนุษย์สไปเดอร์ โคตรอุบาทอะใครมันตั้งวะ โอ้ยฮะ ไวกิ้งไวกิ้ง ไวกิ้งกับ สล็อต วิ่งช้า มันไม่เท่ สกอร์เปียน อืม กันนี่ เอาเท่ๆนะ เอาเท่ๆอย่าเอาเออเออ นะเอ้ยมัน ใช้ได้ป่ะเอานี่แหละ escape ตีไป ไปตีเลย ไปตี ไปตีเลย อือหือ อัพ ห้าสปีด อัพอัพ แค่นี้ก็ได้ อย่าอย่ามายุ่งกับกู ยังไม่เก่ง เก็บเวลกันเก็บเวล เก็บเวลก่อนเก็บเวล เรื่อยๆเรื่อยๆ อืมตามมา อ่ะ เวลสี่แล้วเว้ย ไป ชนะละ ตีไป อัพ สปีดอีก จะได้วิ่งเร็วๆเว้ย จะได้วิ่งเร็วๆ กาก อือหือเดี๋ยวต้องไปสู้ monster มึงแล้ว อืม attack speed อืม มาต่อเลย เก็บเวลเวลสิบแล้วหาตัวตีดีกว่า เก่งไปไหน และลด damage ต่อ เข้ามาตีดิไม่จริงเข้ามาตีดิวะ ชนะเนี่ยชนะตีให้เข้าดิ ตีไม่เข้าวะ ตีให้เข้าดิ ตีเข้าให้เข้าดิตีไม่ไม่เข้าเลย เข้าแล้วเข้าแล้วแล้วทีหนึ่ง โคตรกากอะ เข้าเลย อืมโคตรเก่ง กูมันเก่งจริงๆ ฮิวยังไงฮิวเจน ค้างค้าง ไป ค้างค้าง ช่างแม่ง ช่างแม่ง ค้างช่างแม่ง ช่างแม่ง ค้าง ค้างเออ แหลกแหลกแหลกสัตว์เยอะไอ้เหี้ย สัตว์เยอะแหลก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  ตรงนี้ไม่มีใครไม่มีใคร ไม่มีใครตีนี่แหละ ตรงนี้แหละ ตีแม่งเข้าไป อัพ อืม ตีไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้ อือหือโคตรเก่งพวกมึง กากว่ะเหี้ย กาก อือหือ อืมโคตรกากอะ อะไรดีวะ เออ damage แรง ตีแม่งแรงเลยสัส มีเยอะสัส โอเคตี ต้องหาอะไรตีเนี่ย ตีเข้าดิเหี้ย เข้าดิ เข้าดิ ตีแค่ เข้าไว้เหี้ยโคตรเก่ง ตัวกู attack speed ด้วย ตีเร็วตีเร็วเว้ยกูตีเร็วอ่ะสอง ไอ้เชี่ยกูตายเลย ไม่ ก็สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะฮะเจอกันใหม่ คลิปหน้าฝากกดไลค์และกด subscribe กันด้วยสำหรับวันนี้ผมครับ บ๊ายบาย